ธรรมะ
ธรรมะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพุทธวราหนูมาก เป็นหมาป่าค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพิชามนศักดิ์สิงห์วัฒนารับบทเป็นลูกแพะคนโตค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงภัสสรศรีเชียวมนะ ชื่อเล่นชื่อภัสสร รับบทเป็นลูกแพะคนกลางค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงบุญภาวดีสุรสวดี ชื่อเล่นชื่อมินมา รับบทเป็นลูกแพะคนเล็กค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกนภาสุมหาโชติชื่อเล่นชื่อกระปุกค่ะ รับบทเป็นแม่แพะค่ะ
วันนี้พวกเราจะมาเล่นเรื่องลูกแพะ7ตัวค่ะ
เล่นเลย ลูกๆ แม่จะออกไปซื้อของ ลูกๆ แม่จะออกไปซื้อของที่ตลาดนะ อย่าบอกคุณแม่ใครนะ
ได้เลยค่ะแม่
อุ้ยฉันหิวจังเลยหิวข้าวนั่นคือเป้าหมายของข้า
ใครมาน่ะ แม่มาแล้วเหรอแม่น่าจะเร็วขนาด
สวัสดีแม่มาแล้ว
เสียงก็
ใช่เสียงแบบ
ใช่แล้วดู
เล็บยาวมาก
เลยค่ะ ใช่
ดำด้วย
ไม่น่าจะใช่แม่หรอก ฉันไม่เชื่อแกหรอก แกไม่ใช่แม่ฉัน
ฉันชอบแผน ฉันต้องซื้อทรายมาทาเท้าฉัน ฉันจะไปหาของกินอีกรอบ ก๊อกก๊อกก๊อกแม่มาแล้ว
แม่มาแล้วเหรอ เสียงแม่ไม่น่าจะเข้มขนาดนั้นนะ ดูสิเล็บยาวด้วย
โอ้ไม่นะ ฉันต้องวางแผนต้องกินช็อก เอา
สวัสดีแม่มาแล้ว
แม่หรือเปล่า
ดูสิเล็บยังยาวอยู่เลย
เล็บยาวอยู่เลย ฉันต้องไปตัดเล็บอีกแล้วเนี่ย ตัดเสร็จแล้ว ก๊อกก๊อกแม่มาแล้ว
น่าจะใช่แม่นะ
ไปนอนดีกว่าง่วงนอนเดี๋ยวค่อยเคี้ยวทีหลัง
แม่แม่น้องๆถูกหมาป่ากินไปแล้ว
น้องๆอยู่ตรงไหน
น้องๆอยู่ในท้องหมาป่า หาเร็วหาเร็วแม่หาเร็ว พวกเราต้องเอาก้อนหินใส่เอง
ออกมาเร็วออกมาเร็ว
ออกมาเร็วน้องๆออกมาเร็ว ใส่ก้อน หินใส่ก้อนหิน เย็บแผลเย็บแผลเย็บแผล เสร็จแล้วไปกัน
เฮ้ยตื่นดีกว่าจะช่วยกินให้หมดเลย กินน้ำก่อนดีกว่า
อันดามาเร็ว
ตกน้ำแล้วก็ลอย
อันดามาเร็ว อันดา อันดามาเร็ว อันดา
เรื่องนี้ก็จบไปแล้วนะคะ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าเชื่อคนง่ายแล้วก็ ฟังแล้วก็เชื่อฟังผู้ปกครองของตัวเองค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ